อ่ะพี่น้อง เดี๋ยว EP นี้ก็สิพาไป เที่ยวหยังล่ะบานาฮิลครับ หมู่บ้านฝรั่งเศสที่เทิง เขาพุ่นละ เขาว่าอากาศนี่ ประมาณ10กว่าองศา ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสะพานมือพร้อม แล้วก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมว่าซั่นว่าเดี๋ยวค่อยติดตามนำกันนะครับพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาถึงบานาฮิลแล้วครับ กำลังสิรอขึ้นกระเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สวยจริงๆนั่นแหละ ครับ บานาฮิล ถ้าขึ้นกระเช้าก็คนละ1,500นะครับประมาณ1,500 1,500 บาท รวมอาหารบุฟเฟ่ต์นั้นประมาณ1,800ครับ1,800อันนี้รวมอาหารบุฟเฟ่ต์อาหารเที่ยงพร้อมเด้อ ทางที่ผมมาเนี่ยรวม เดี๋ยวจะถ่ายถึงกระเช้าให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ก่อนไป ผมสิพาไปเบิ่งทางเขาครับพี่น้องโอ้ สาวน้อย
Nè, ngoài kia bán kìa, đi ra ngoài kia mua, đi ra ngoài kia mua liền.
สวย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  โอ้ นะครับพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น พุ่นละกระเช้าเขาจะขึ้นไปพุ่นละปูนขึ้นไปพุ่นสะพานมันขึ้นไปปูนอีกโอ้ หอดกระเช้าแล้วครับ กระเช้าละ8คนนะครับ เตรียมตัวอ้วก <laughs> บานาน่าบานาฮิลครับบานาฮิล โอ้ขอนั่งไปฝั่งข้างหน้าด้วยข้างหลังยืนจะเมา
อึ๊บอ่า
โอ้พี่น้องเลย ไหน ถุงอยู่ไหน
แม่ที่จริงมันน่าจะทำเป็นพื้นแก้วเนาะพื้นกระจกเนาะ
นี่ค่ะ
ฮะ
บางคาเบิลมีพื้นแก้วอยู่ค่ะ
อ่า
ไม่มีถุงไหมอะ
ถุงอะไรเหรอ
ถุงไว้กะใส่อ้วก
นู่น
โอเค นี่ครับถุงไว้ใส่อ้วก
กระดาษนั่นแหละค่ะ
ถุงกระดาษนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เอาไปได้เร็วเนี่ย
15 นาทีค่ะสะพานมือ
15 นาทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถึงสะพานมือ
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ยแม่งออกตัวแม่งจวดปัดเครื่องบินเลยโอ้โห
จวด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 
พี่น้องเลย
ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะแต่
ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
เดือนหน้ามัน
พอได้พอได้พอได้
ไอตอนลงนี่
โอ้ยสวยครับสวย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหล
ต้องมาสักครั้งครับ
ก็วันนั้นมันจับไม่ได้พี่
พี่ไก่ถ่ายรูปให้หน่อย
มันไม่ใช่
ได้ค่ะ
มันมีอยู่นั่นตัวนึง แต่มันไม่เห็นตัวมัน
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นตัวมันพี่เพราะว่า
หนึ่งสองสาม
มันไปนอนมันเหมือนหนีหมา ข้างบ้านนะครับ
โอสเค
เออไปนอนยุงไก่อ่ะ
เดี๋ยว จะได้เห็นกระเช้าเยอะ
อ๋อครับ
มีไก่แจ้ไก่แจ้ก็มีแต่ไก่ตัวนี้มันมี
สอง
กระเช้า
ตัวนึง
จะสอบหลายได้พี่น้องเลย
ปล่อยน้องเอิญนั่นแหละครับ
นะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามโอเค
ครับพี่น้องขึ้นกระเช้ามาแล้วฮอดสะพานมือแล้วพี่น้องเอ้ยอู้เย็น เย็นนะครับเย็น นี่นะครับจุดไฮไลท์ของ ดานัง บานาฮิล
ข่อยคือบินมา
<laughs> ง่ายเป็นยกเยกยกเยก
เป็นโยเกะ
ครับ
Ê nè, 1 2 3. Ê rồi, đẹp rồi. Tôi đi cho mọi người đi qua.
ครับสะพานมือคนเยอะนะครับวันนี้ถือว่าคนเยอะ
Bên
โอ้อากาศเย็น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 พี่น้องเย็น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  เย็นมากเลย โอ้เย็นเย็นครับพี่น้องเย็นเย็น นี่พี่น้องกำลังต่อไปหมู่บ้านฝรั่งเศสครับ
ตอนนั้นก็มาจากข้างล่างผู้มีเสียงเพลงมา ตอนนั้นมีเสียงเพลง
นี่ครับ ออกจากสะพานมือแล้วมาพี่ มากินข้าวครับมากินข้าวเที่ยง เหมือนยุโรปเลยเนาะ
อากาศก็เย็น
โอ้เย็นไง จุดยุทธศาสตร์ ครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้างบนครับ ขึ้นมอดังเทิงนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาไปกินข้าวได้ครับแบบนี้นี่ คนหลายหลาย เบิ่งว่าสิว่าหลายปานใดก็หลายอยู่ ช่วงนี้ยังไม่ทันมีการแสดงอย่างนะครับเด้อ ยังไม่มีการแสดงอะไรเลย อ๋อมีเบียร์แล้ว มันจะมีเบียร์สดอยู่นะครับ ยังหาบ่ทันพอ มีแต่ผู้สาวเกาหลีก็หลายขาวๆทั้งนั้นเลย เกาหลีเวียดนาม มีแต่ของขาวๆงามๆ เก่งสยาม น้องเก่งก็มานำครับน้องเก่งสยามน้องแชมป์ กำลังไปหากินข้าวครับ ครับเดี๋ยวเจอกันโรงอาหารครับ มาถึงโรงอาหารแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งอาหารสำรวจย่างสำรวจอาหารก่อนหิวข้าวแล้ว อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติ เราเบียร์มีเบิร์ดครับ ดูอาหารก่อนนะครับ บุฟเฟ่ต์นานา
จานอยู่ไหนเนี่ย
จานอยู่ใต้หรือเปล่าจานอยู่ใต้ ผมมาหาคุณแล้วอาหารทะเลนะครับมียำเหรอ นี่ยัง อาหารหลากหลายครับอาหารหลายอ่ะ อันยังเนี่ยขาหมูป่ะนี่ ว้าว ข้าวผัด โอ้มีชู ของแท้พี่น้อง วาซาบิชูชิ โอ้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด โซนนี้อะไร เฝอ แหนมเนือง โอ้แหนมเนือง เนืองกุ้ง โอ้อาหารเยอะแยะเลยครับพี่น้อง เลือกกินเอาเด้อ โอ้แต่มาตอนแรกนี่ผมเมาเบียร์ได้แล้วครับ กินแต่เมาปีนได้แล้วเนี่ยสปาเกตตี้โอ้ยอยากกินสปาเกตตี้ เมื่อเช้าก็กินสปาเกตตี้อยู่โรงแรมแล้วครับ หอยอะไร หอยอะไร อาจจะย่างเร็วนะพี่น้องเอ้ย อาหารการกินก็เยอะ อาหารตาก็เยอะ มีแต่ขาวๆงามๆนะพี่น้องเอ้ย หลายประเทศเนาะ ส่วนมากไอ้ เกาหลีได้มาหลาย พู้นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปตักอาหารก่อนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ทันหมู่ พี่น้องมาเที่ยวโซนไอ้ลูกโลกนะครับพี่น้องเด้อ เห็นหยังบ่ขาวๆ สวนสนุก เห็นแดดได้สิอากาศก็เย็นอยู่นะครับพี่น้อง อากาศเย็นอยู่เด้อ อันนี้ที่มีการแสดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นโซนการแสดง โอ้คนเยอะคนเยอะ พี่น้องคนหลาย บ่รู้จักประเทศใดเป็นประเทศใดเลยพี่น้องหลายแฮง อ๋อนี่ไงลูกโลกลูกเล็กๆนี่บ่ นี่ครับที่นัดเจอกันอยู่ลูกโลกครับถ้าหลงก็มาหาลูกโลก โอ้คนหลายคนหลาย จุดศูนย์กลางมั้งนี่ลูกโลก อ้าว สงสารคนที่คนตากแดดฮ้อน
ไปโซนนู้นค่ะไปทางนู้น
ครับลานเบียร์
ตรงเลี้ยวขวาจะเจอลานเบียร์เลย
ครับผม
สนุกฝั่งโน้นอาบักอยู่ด้านบนครับ
ตาบัส สวนสนุก พี่น้องก็ย่างเล่นกันนั่งเมื่อยก่อนฮ้อน พี่น้อง ผมเห็นอีหยังแวบๆมาเห็นสิ่งที่ผมมักครับพี่น้องครับ โอ้ผมมาเห็นสิ่งที่ผมมักเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบียร์สด
กินอะไรดีครับกินอะไรดีครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านบ่พี่น้องเอ้ยของเล่นโอ้ โอ้บ่ขึ้นเด็ดขาดครับบ่ขึ้นเด็ดขาดโอ้ย ใจจะขาดนำเขา โอ้บ่กล้าได้ผม โอ้ โอ้ กองเชียร์หลายครับกองเชียร์หลายรุ่นขนาดเลย ไม่ไหวไม่ไหวเครื่องเล่นนี้ไม่ไหว มีการแสดงแล้วพี่น้องเอ้ยมีการแสดงแล้ว
前面那个金人就要小费，对。
สวยปะล่ะสวยปะล่ะ พี่น้อง ผมก็มาจุดสูงสุดครับ เบิ่งเอาเด้องามบ่งามโอ้โห สูงบ่สูงพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิบ่ต่ำนะครับขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ โอ้วิว อากาศนี่เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เมืองฝรั่งเศส คนเยอะมากเลยนะครับ สุดยอดเลย สร้างได้แบบสวยงามมาก โอ้ ครับสวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้ผมกำลังหลงทิศหลงทางแล้วครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ